นี่ เห็นไหม
เออ ไปฟัง
ปลาสดๆเลยดิ้นเลยนี่เห็นไหม
ใช่
ดิ้นอยู่เลย
ไปโอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแจ็คแบ็คโฮ
<laughs> วันนี้ก็เสร็จจากภารกิจนะครับผมว่างจากภารกิจก็พากันไปหาปลานะครับ ยามว่าง วันนี้ผมก็มี บัดดี้ไปด้วยนะครับผม พี่พรครับนี่นานๆไปป่าด้วยกันครั้ง โชคดีเลยนะครับผมได้ไปป่าด้วยกันวันนี้ก็ ไปหาปลาไปหาไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผม เมื่อวานไปดักปลาไว้แล้วก็วันนี้ก็จะไปดูกันนะครับผม ดักไว้กลางลำธาร นี่ก็กำลังไปกันนะครับ โอ้โหลำธาร เป็นไงพี่ใหญ่น้ำเย็นไหม
เย็นเย็น
เย็น ไป ข้ามลำธารนะครับผม ข้ามมาฝั่งหนึ่งแล้วก็เดินมาเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอ้ป่ารกเหลือเกิน มุดป่าก่อน มาลูกพี่ นู่นมุดมาแล้วครับผม ถือถุงปลา ถุงตะข่าย เจอยัง
ไป ไป
เป็นไง
เข็ดเอว
<laughs> นี่นะครับผมยามว่างก็เราก็ หากินนะครับผมหาปลาหาอะไรกินตามธรรมชาติ นี่ก็ใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว มาถึงลำธารที่เราใส่ไปแล้ว ลำธารไหลเย็นมากครับผม
ไม่มีอะไรกอไผ่นะครับ
นี่ก็ใส่ไว้ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูกัน ให้พี่ใหญ่ดูติดไหม ไงพี่ใหญ่ติดไหมดูสิ
ไม่ติดเลย
ใส่ตรงป่านั่นแหละ นี่ครับผมใส่ตรงป่านี่แหละ เดี๋ยวไปดูไปลุ้นกัน ใส่ไปในโพรงนี่แหละ เอาไปปูข้างในก่อน
ไหนครับไหน โอ้สวยงาม
นี่ครับผมติดแล้วตัวนึงเห็นไหม นี่ ปลางามเนาะลูกพี่
ตัวสวยเลย
อันนี้ปลาอีไทยไหม อีไทยนะครับผมปลาสดๆยังดิ้นอยู่เลยเห็นไหม นี่ เดี๋ยวเข้าไปข้างใน เป็นโพรงไม้นะครับผมปลาก็จะอยู่อย่างเงี้ย
ใส่ดูครับ
โอ้ตรงนี้น่าจะติดตัวเดียวเองมั้งนี่ ลึกเลยเข้าไป โอ้ได้ละ เป็นตัวเดียวแหละ ใส่ไปหลายที่ ลุ้นไปเรื่อยๆ ตัวเดียวก็เอาไปนี่
ได้หนึ่งตัว
ได้หนึ่งตัว เดี๋ยวไปลุ้นอีกเนาะ
ใช่ใช่เรายังมีอีกหลายหัวอยู่ครับ
มีอีกหลายหัวครับผม
ยังเยอะอยู่ ยังไม่ได้กู้หมด
ยังเยอะอยู่
นี่เพิ่งกู้เริ่มต้นเอง
<laughs> ไปเรา
เนี่ย
ถ้ามีกล้องดำปลาเนาะ
ใช่
เยอะเลย ปกติก็ จะมาดำปลานะครับผม ช่วงกลางคืนนี่ ปลาตัวใหญ่ๆครับในเนี้ยไม่ค่อยมีคนหา ใช้เหล็กแหลม ใช้เหล็กแหลมนะครับผม ยิงเอา นี่ก็หัวหนึ่งตะข่าย ติดแล้วนี่เห็นไหม มาแล้วครับผม โอ้ นี่ครับ
หมานไหม โอ้
เยอะไหม
เยอะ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 อยู่
พอได้กินเนาะ
เออพอได้กินอยู่
นี่โอ้ นี่ครับผม
แต่เยอะอยู่ครับ
เดี๋ยวได้ไปลุ้นอีกหลายหัวอยู่ที่ใส่ไว้
ใช่ใช่ยังอีกอยู่
ครับ
นู่น
ปลาสดๆเลยเนาะ
อืม
ปลาดุกก็มี ดุกไม้ บาดปวดสุดๆเลยตัวเนี้ย
โอเคครับ
ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นหัวต่อไปอีก
ไป มาอีกที่หนึ่งครับ ตอนนี้
ตรงนี้ก็เป็นตาห่างนะครับผม ใส่ไว้ในนี้แหละ
หัวหน้าไทยกำลังดูอยู่ครับ
นี่ยังไม่ติดนะเห็นขาวๆอยู่ข้างใน ตำลงไปก่อน เกาะไว้ข้างล่าง ติดตัวนึง เพราะว่าตะข่ายตาห่าง นี่ครับผม
เดี๋ยวตัวหนึ่ง
ตะข่ายตาห่างก็จะติดตัวใหญ่
เออ ตัวใหญ่อยู่
แต่ว่าตัวเดียวก็
คุ้ม
เนาะคุ้ม เดี๋ยวไปลุ้นอีก ใส่ถุงก่อน
ไปดูครับน้ำใสไหลเย็นเย็น น้ำใสไหลเย็นเขาเรียก มืดจังแท้
เดี๋ยวไม้ก่อน
วันนี้รู้สึกว่าจะไม่หมานเลย
ไม่หมานเท่าไหร่แต่ก็
พอได้
ไม่เสียเที่ยว
พอได้กินอยู่
ได้กินอยู่ บางวันติดได้เยอะก็เยอะนะ
อืม
เป็นบางวันเหมือนกัน โล่งมากเลย ลำธารนี้ก็ไหลตลอดปี
ใช่
ลงมาจากเขาใหญ่
ไหลทั้งปี
ใช่ กลางคืนกบเยอะลำธารเนี้ย กบที่เห็นตามลำธารนี้ก็ ไม่ใช่กบนานะครับผมจะเป็นกบเขาเรียกกบคลองหรือกบป่านะครับกบภูเขา
ใช่
ตัวขายาวๆเนาะเหมือน คล้ายๆเขียดตะปาบตาจะโต
ใช่ ไปโอเคครับไปดูกันต่ออีก
นี่เดี๋ยวให้ดู แกะนี่จากไม้ก่อน ขาวๆเห็นไหม
อืม
ได้กิน
น้ำใสมากเลยครับ น้ำลงมาจากภูเขาเลยครับ ได้ไหมจ่าไทย
นี่ครับ
ไม่ค่อยชัดนะ โอเคได้กินอยู่ครับพอได้อยู่ วันนี้พอได้อยู่ครับ ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
นี่ เห็นไหม
เออ ไม่ผิดหวังใช่
ปลาสดๆเลยดิ้นเลยนี่เห็นไหม ดิ้นอยู่เลย
ไปโอเค
ไปเราเดี๋ยวไปลุก กู้เสร็จแล้วนะครับ เดินมาตามลำธารเรื่อยๆตะข่ายก็มีหลายหลายหัวนะครับผมตัดเป็นหัวสั้นๆใส่ตาม ไม้ตาม ซอกไม้ตามโพรงหินนะครับผมก็พอได้กินเนี่ย แล้วก็ไปแกะกันนะครับนี่
ครับผมเยอะอยู่
เยอะนี่
2 โลอยู่ครับ2 โล3 โลอยู่
พอได้กินเนี่ยตัวใหญ่เห็นไหม นี่ ปลาสดๆเลย
ใช่
เราไปทำอะไรกินนี่เนี่ย
ยังไม่รู้ครับต้องไปคิดเมนูที่นู่น
คิดเมนูที่นู่น
ครับ
แต่กินไม่หมดหรอกเดี๋ยวก็เอาไปแบ่งเพื่อนในฐานด้วยเนาะ
ใช่ใช่
ที่เหลือก็ มีเวลาก็ทำปลาส้มไว้
อืมใช่ใช่
ไม่ก็ผ่าตากแดด
ใช่
หลายเมนูแต่ส่วนมากก็จะลาบเนาะ
ใช่
ปลาเนี่ยพอเราลาบ ปลาเขาเรียกปลาขี้ขมไหม ปลาขาวธรรมชาติเนี่ยรสชาติจะอร่อยเนาะปลาสดๆครับผม
ใช่ใช่ ปลาสดๆเนื้อจะหวาน
ปลาสดๆนี่เนื้อ อร่อยเนาะเนื้อหวานไม่เหมือนปลาที่ว่าเราจับมาแล้วเก็บไว้นานน่ะ
ใช่เนื้อหวาน อืม
ปลานี้นี่จะไม่ค่อยคาวเนาะ
ใช่
เป็นปลาน้ำไหล ไม่เหมือนปลาที่เป็นน้ำขังนะครับปลาน้ำขังนี่รสชาติเขาจะ กลิ่นจะคาวหน่อยแต่ปลาเนี่ยรสชาติจะ ไม่มีกลิ่นคาวนะครับผม ปลาเนี่ยเพราะว่าลำธารน้ำนี่ไหลตลอด ครับผม วันนี้ก็ มาหาปลากับพี่พรนะครับ มาเป็นคู่หูกัน มาช่วยกันหาพี่พรก็ เป็นตากล้องให้เรามาใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะ
ใช่
เมื่อวาน ตอนมืดแล้วแหละเราว่างเราก็มาใส่ นี่ก็ เสร็จก็มากู้แบบเนี้ย ครับผมวันนี้ก็ จะไปแกะปลาก่อน วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไป ใส่ถุง